คำว่า Authentication กับ Authorization ครับสองคำนี้มันดูใกล้เคียงกันมากๆเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครครับผมเป็น dev มือใหม่คน ไอ ที มือใหม่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันสองคำนี้มันใกล้เคียงกันจังเลยแล้วมันแตกต่างกันยังไง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันฮะ อันแรกครับผมกับนี่ครับ Authentication ครับผมมันคือการยืนยันตัวตนนั่นเองครับ โดยการยืนยันตัวตนแบบนี้นะ มันเป็นของที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการกรอก username password เพื่อยืนยันว่าเนี่ยคือเราจริงๆนะ หรือว่าเราจะใช้ข้อมูลในรูปแบบของ biometric ต่างๆ ก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการสแกนม่านตาจนถึงการสแกนนิ้วมือ เราก็สามารถใช้ข้อมูลพวกนี้ในการยืนยันตัวตนได้เนาะ โดยรูปแบบของการ Authentication เนี่ยมีทั้งหมด สาม ระดับหลักๆ ดังนี้ฮะ ระดับแรกครับผมก็คือ single factor ครับ หรือว่าการตรวจสอบโดยใช้ปัจจัยเดียวนั่นเองเนาะ ถ้าเกิดใครจำ username กับ password เราได้ก็สามารถเข้าระบบเราได้นั่นเองฮะ และระดับที่ สองของเราครับก็คือ two factor authentication นั่นเองครับ เรียกง่ายๆเนาะก็คือเหมือนกับการที่เราล็อกอินอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแล้วมันก็จะส่งรหัสผ่านส่ง โอ ที พี มาให้เราผ่านทางมือถือหรือว่าผ่านทางอีเมลเพื่อยืนยัน สอง ระดับว่าคือเจ้าของข้อมูลตรงนี้จริงๆนั้น และระดับที่สามครับผมก็คือ multi factor หรือว่าระดับที่มันมีการยืนยันมากกว่า สาม ชั้นขึ้นไปเหมาะกับข้อมูลที่ต้องการความลับอย่างสุดยอดเลยนั่นเอง เมื่อรู้จักกับ Authentication แล้ว เอ้ย Authorization มันคืออะไรอ่ะ เอาง่ายๆเลยครับ มันคือ role นั่นเองครับ หรือว่าบทบาทหน้าที่เนาะของคนคนนี้ครับ ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลอะไรได้บ้าง ซึ่งเทคนิคที่เขานิยมใช้กันครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Role-based access control รวมถึง JSON Web token SAML openID Authorization และรวมถึง OAuth เนี่ยก็สามารถใช้งานแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ เพื่อเห็นภาพมากขึ้นเนี่ยเราขอยกตัวอย่างตัว Role-based access control ในการเข้าถึงข้อมูลแล้วกันเนาะ แน่นอนครับผมว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยเราทำการเข้ามาในเว็บเนี่ยเราก็จะเจอการล็อกอินใช่ไหมครับ มันก็จะมีให้เรากรอก username กับ password ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเป็น two factor มันก็จะมีในส่วนของ โอ ที พี ขึ้นมาอีก หนึ่ง ชั้นใช่ไหมครับ แน่นอนว่าพอล็อกอินเข้าไปเสร็จปุ๊บนะ สิ่งที่เราจะเจอต่อมาครับคือระบบสักระบบหนึ่งครับทำการตรวจสอบว่า เฮ้ย ตอนนี้เนี่ย user หรือตัวข้อมูลตัวละครของเราเนี่ยอยู่ใน role ไหนนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเป็น role admin แน่นอนครับคุณก็จะได้สิทธิ์ในการโอ้โห เข้าถึงข้อมูลได้มากกว่าคนอื่นเลยจริงไหมคุณอาจจะดูเพิ่มลบข้อมูลต่างๆได้ทั้งหมด สิบ อย่างก็ได้ครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นบุคคลทั่วๆไปเป็น user ทั่วๆไปคุณอาจจะทำได้แค่ ห้า อย่างก็ได้เนาะหรือถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทขนาดเล็กๆเนี่ยเจ้าของกิจการเนี่ยมักจะมีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดได้เนาะอาจจะได้ ยี่สิบ อย่างหรือทุกอย่างที่แอดมินสามารถทำได้แล้วก็เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะฮะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเลยนะนั่นก็คือแอปธนาคารของเรานั่นเองนะครับหลังจากที่เราล็อกอินเข้าสู่ระบบขอข้อมูล username รหัสผ่านจากทางธนาคารแล้วเนี่ยแน่นอนครับสิ่งที่เราทำได้คืออะไรครับอย่างน้อยๆเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ สาม อย่างนี้ใช่ไหมครับการถอนการโอนแล้วก็การจ่ายและเราสามารถดูเงินในบัญชีตัวเองได้ แต่ว่าแน่นอนครับว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้คือการดูแค่ข้อมูลภายในของเราเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร แล้วคุณมีข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยคุณสามารถดูข้อมูลการเคลื่อนไหวทางบัญชีของผู้ใช้งานแต่ละคนได้ด้วยใช่ไหมทั้งนี้ทั้งนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นแค่พนักงานระดับล่างของธนาคารเนี่ยคุณอาจจะเข้าถึงได้แค่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณนะผมเป็นผู้บริหาร หรือว่าเป็นคนในการจัดการกับบัญชีต่างๆ โดยเฉพาะแน่นอนครับสิทธิ์ของคุณก็จะมากขึ้นอยู่แล้ว จากสองตัวอย่างที่เห็นครับผมเราน่าจะเห็นไปแล้วเนาะว่าทั้ง Authentication แล้วก็ Authorization เนี่ยมันต้องควบคู่ไปด้วยกันครับถ้าเกิดเรายืนยันได้ว่าคนนี้เป็นเราจริงๆนะ และเราก็ต้องยืนยันได้ว่าคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยมีสิทธิ์ในการเข้าถึงหรือว่าจัดการกับข้อมูลอะไรบ้าง ซึ่งในการกำหนดสิทธิ์หรือการทำ authorization เนี่ยเขามีทิปเทคนิคหนึ่งครับ นั่นก็คือการให้สิทธิ์กับ user น้อยที่สุดเท่าที่เขาจะทำงานได้นะครับ คนนี้เข้าถึงข้อมูลในแผนกเขาได้อย่างเดียวเขาก็ไม่ควรที่จะเข้าถึงข้อมูลแผนกอื่นหรือลบข้อมูลในแผนกอื่นได้เนาะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นทิปเทคนิคง่ายๆในการทำนะฮะ สุดท้ายนี่ครับถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะให้เราเล่าเรื่องราวอะไรดีๆเนี่ยหรือว่ามีอะไรมาแชร์นะผมสามารถมาแชร์ได้ที่ Discord Community ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่ามาแชร์กันใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้ด้วยเนาะถ้าเกิดใครชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับขอจบรายการสาระเดฟในสามนาทีไว้เท่านี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย